เจริญพรญาติโยม วันนี้วัดจากแดง ตำบลทรงคนอง อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ก็มาคุยเรื่องการจัดการขยะอีกรูปแบบหนึ่ง ปกติแล้วเก็บขยะ ที่อยู่ข้างทางเก็บขยะที่อยู่ในข้างหนองน้ำ ลำบากมากเลยเราต้องมือไปจับไปหยิบอาจจะเกิดอันตรายอยู่เราจะใช้สิ่งที่เรียกว่าวัสดุเก็บขยะก็คือไม้ตะกิ้ว ตะกิ้วมันมาจากคำว่าเกี่ยว กับหิ้วขึ้นมาก็คือเช่นถ้ามันอยู่ในน้ำเราก็เกี่ยวแล้วก็หิ้วขึ้นมาถ้าเป็นขวดน้ำต่างๆที่เรายังคิดว่ามันยังมีน้ำอยู่มีมดอยู่มีอะไรอยู่เราก็สามารถใช้เครื่องมือนี้ได้และเด็กที่มาอบรมเด็กที่มาทำงานเรื่องจิตอาสา เขาก็จะสามารถนำสิ่งนี้กลับไปกอบกู้ขยะที่บ้านเพราะบางครั้งเรารังเกียจขยะเพราะมันสกปรก มันอาจจะมีสิ่งที่ปนเปื้อนอยู่ เครื่องมือนี้จะช่วยให้การทำงานเรื่องจัดการขยะมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนี่คือนวัตกรรมที่นำมาเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการจัดการขยะและเด็กก็จะสนุกเพราะฉะนั้นแล้วสนุกง่ายได้ประโยชน์เกิดขึ้นจากไม้ตะกิ้วนี้ไม้เดียวเจริญพร